เออ มาว่ะ
ไง
เออ ได้ได้อยู่นะเกือบได้นะก็เกือบสวยเลยอะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่มากลับมาได้
ผมรู้เทคนิคแล้ว ได้ไหมได้ไหมเพื่อน
ถ้ากลับมาได้ถือว่าโอเค
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวซ้อมไปเรื่อยๆเราเดี๋ยวสักวันก็เป็นสิ่งของเรา
ได้ แต่ชอบนะ
สอง
ชอบชอบชอบเล่นแบบเนี้ย
เพื่อ ว้า ยา เมื่อ เมื่อสีต้น โอเคเล่นไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมกับเพื่อนนะครับจะมาหัดเล่นสเก็ต
โอเคครับโรลเลอร์เบลดโรลเลอร์เบลด
โรลเลอร์เบลดนี่อุปกรณ์พร้อม
นี่ safety ครับ
พร้อมพร้อม
safety
ดู นี
มั่นใจในการล้มครับ
่ เดี๋ยว กูเล่นไม่เป็นนะ ช่วยสอนกูหน่อยได้ไหม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยสอนให้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตามหลังมึงไปนะ
พอพอพอได้อยู่
พอได้ใช่ไหม
ได้ครับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูจะตามหลังมึงนะ ได้นะ เบาๆสิโอ้โหคนสอนนะ ไปไปไป เออเอออย่าวิ่งอย่าวิ่งกูตามไม่ทัน เออ เฮ้ยพี่ถอยหลังด้วยเฮ้ยถอยหลังด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วมาเดี๋ยวกูลองเล่นบ้างเดี๋ยวลองเล่นบ้าง อ่าเป็นไง
เนี่ยเฮ้ยเจ๋งว่ะเพื่อน
จำไหมล่ะ ทำนี้ไม่เป็นอ่ะเพื่อน ลงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
เออ
ก็ step แรกก็ โดยความรู้สึกนะมันต้องตอนลงเนี่ย ให้ย่อลงก่อน
เออ
ให้ย่อช่วยหน่อย
เออ
ดูนะ
เออ เฮ้ย อ่ะเมื่อกี้ลงไงนะเพื่อน ลงอย่างนี้ปึ๊บไปอย่างนี้นะ
อ่าจังหวะไหลให้ย่อย่อหน่อยอ่าให้ย่ออ่าให้ย่อจนกว่าจะถึงพื้นอ่ะแล้วค่อยยืดยืดขึ้น
ทำไง ย่อ โอเค
เออ
อย่างนี้นะ
เอาเออออกไปนู่นเลย
ไม่เสานั่นลงไปไหมเสา
นะยืดไปนู่นเลย
โอเค
อ่ะระวังนะเพื่อน
สู้ๆ
อ่ะยืดรอเลย เออสวย <laughs> นั่นแหละ <laughs> เออ
เออ เฮ้ยได้ว่ะ
สวยเพื่อนสวย
เห็นไหม
ได้อยู่
มีท่าใหม่ไหม
จริงๆก็ลงแบบนี้ให้ถนัดก่อนลงให้มันชินอ่ะเออ
โอเค ไม่อยากดูเพื่อน
เนี่ยลงไปนี่เลยผ่าซีกเนี่ยปิ้วเลยเนี่ยเนี่ย
อ่าทำให้ดูไหม <laughs> เพื่อนทำให้ดูหน่อย ของกูของกูไม่เฟี้ยวนะของกูจะปู้ ฟันไม่ร่วงนะ
ไอ้ก็ไหลให้มันตรงร่องแล้วกัน <laughs> เอาเหมือนเดิมอย่าเพิ่งลุกขึ้นย่อไปจนถึงจะถึงกว่าจะถึงพื้น
ได้ โอเค
โอเค
พร้อม
ไป เออ <laughs> เสียว <laughs> นั่นแหละเฮ้ยจะไปเฮ้ยจะนั่นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยได้ว่ะได้ได้ได้
ได้ไหมเพื่อนได้ไหม ได้ไหม
ไม่ถือว่าเร็วมากนะ
เพิ่งหัดวันนี้เลยนะ
ปกติลงไม่ได้นะเออ
หัดวันนี้เลยเพื่อนหัดวันแรกครับเดี๋ยวผมพาไปดู นู่น ภาพสวยๆไป ฮะ เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้
มันยากเลย
ยากไงอย่างเงี้ยลองดิลองลอง
กล่องจะหล่น
ลอง ลอง เฮ้ยเพื่อนแค่นี้จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ
มันจะวูบๆหน่อยอ่ะคือเรายังทำไม่ได้เลยนะ
ไปถึงตรงนั้นค่อยลุก ฮะ พอไปถึงตรงนั้นค่อยย่อขึ้นใช่ไหม
ใช่มันเหมือนกับยืดอ่ะพอเรา พอเราลงปุ๊บเชี่ยปุ๊บมันเหมือนกับให้มันส่งมันอ่ะเออ
อ๋อถ่วงน้ำหนัก
เออ
โอเค
นี่คือจะกลับตัวเลยใช่ไหมเนี่ย ค่อยๆนะ ปุ๊บ เออ
เกือบมาแล้ว
เฮ้ยเกือบได้นะ
ได้แล้ว
แต่จริงๆไม่ต้องรีบกระโดดก็ได้นะเว้ย
นะ
จริงๆไม่ต้องรีบกระโดดหรอก
ไม่มันไปเองไง
ไม่พอเราพอเรายืดเสร็จแล้วเรากลับตัวมันไม่ต้องกระโดดไง เออ
เดี๋ยวเราขออีกรอบ มานะ
อ่ะ เออ มาว่ะ
ไง
เออ ได้ได้อยู่นะเกือบได้นะก็เกือบสวยเลยอะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่มากลับมาได้
ผมรู้เทคนิคแล้ว ได้ไหมได้ไหมเพื่อน
ถ้ากลับมาได้ถือว่าโอเค
สุดยอดสุดยอด
ได้อยู่
เดี๋ยวซ้อมไปเรื่อยๆเราเดี๋ยวสักวันก็เป็นของเรา
แต่ชอบนะ
ศอก
<laughs> ชอบชอบชอบเล่นแบบเนี้ย
เพื่อ ว้ายา เมื่อ เมื่อถือกล้อง โอ เคเล่นไปเรื่อยๆครับ มันไม่ไปไงกูจะไปแล้วไง กูนี่แหละเอง เรียบร้อย ตัวตัว มันไม่ไป
ยืดแล้ว ค่อยกลับ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อยากลองนี่บ้างอ่ะ
ฮะ
อันนี้เหมือนกันไหม
อันเนี้ยมัน มันจะได้ feel ของความแบบคงที่กว่า
เราไปย่อตรงไหนอ่ะ
เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนก็ย่อลงเดิม
นี่ครับเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยครับผมทำเหมือนเดิมเลย ขอบคุณมากอาจารย์ <laughs> ทำเหมือนเดิมเลยเยี่ยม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  เราไม่กล้าแล้วมันสูงเกิน
ไม่มันไหลเสร็จก็เกาะฝั่งนู้นก่อนไง ย่อย่อย่อไปอย่างเดียวแล้วก็เกาะฝั่งนู้นก่อน
เอานะ ย่อย่อแล้วก็ แม่งรู้สึกว่านี่มันเสียว
เตียงกา
หนักกว่าเดิมอีก
มันแรงกว่า
โอ้ อันนี้หนักกว่าเดิมอีกเพื่อน
มือ
ตีลังกาเลยอ่ะ กลับหลังเลยอ่ะ
หัวร้อนเหนื่อย
กลับหลังเนี่ยกลับหลังเลยอ่ะ
โอ้เหนื่อยใช่ไหม
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งหลักก่อน
นะ
โอ้ กลับหลังเลยอ่ะเมื่อกี้ท่ายากนะเว้ย ท่ายากนะเมื่อกี้ ว้าว นี่มาดูอาจารย์ผมนะครับผม อาจารย์ก็ไม่รอดนะครับผม
เหนื่อยอ่ะ ต่อไปมันก็ตอนนี้
ต่อไปอันนี้แต่ตอนนี้ฝึกอันนี้ก่อน นะ แต่
เนี่ยมันเอาชันๆไอ้เนี่ยมันชัน
เดี๋ยวเราค่อยพัฒนาไปปูนนั่นนะจะได้จะได้แตกมากขึ้น นี่พวกเรามาเล่นนี่มีเครื่องป้องกันนะครับมีสนับศอกสนับ
ครบไม่มีครบ
มือ
ขาดหมวก
สนับเขา หมวกมี
อ๋อแต่หมวกหมวกแก๊ป
แต่ ไม่ส่วนมากหมวกไอหัวเราไม่ลงไง ส่วนมากหัวเราไม่ลงเพราะว่าเราจะเอาพวกนี้ลงแทนหัวก่อน
เราเราไม่ได้ผ่านผลมาก
ใช่ เราเราเล่นแบบ ก็ปั๊บ ไปต่อ
เราฟอร์มตี
อันนี้เป็นปูนไม่ได้ ดิดิ ปึ๊บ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 มันบอกว่าปึ๊บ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  อ้าวอ้าวไอ้เงี้ย เฮ้ยมันได้เว้ย ลองบ้างลองบ้าง มันบอกปึ๊บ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  ปึ๊บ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  มันมันผ่านอะไรนี่ไม่ได้อันนั้นอันนั้นอันนั้นผ่านได้อยู่ ไม่ได้ไม่ได้ เอานี่ให้มันรอดก่อน ว้าว ต่อเลยดิ วับ วับ นี่แหละ อ๋อมันเล่นกีฬาไม่เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยก็ดื่มน้ำที่เพื่อนนะ เออ ดื่มน้ำกัน ไง
feel เดียวกันนะ
ใช่
แค่ว่ามันจะชันกว่าแค่นั้น
มันเพิ่มระดับ
มันชันเฉยๆนะระดับเท่ากันหมดนะ
เออ
ระดับเท่ากัน
เพิ่มระดับความเสียวความเสียวความ เจ็บเหนื่อย
มันชันกว่ามันเลยดูเสียวกว่า
เออ โอ้จะเอาอะไรมากมายแค่วันแรก เออ
นี่เราก็มาไกลเหมือนกันเนี่ย
ฮะ
มาไกลเหมือนกันนะ
ที่เราพักอยู่อะมาเป็นไกล
เออมั้ง
โอ้แต่ มันสนามมันยาก มันไม่ใช่แบบลานโล่งๆแบบ
ยากยากสำหรับมือใหม่นะพูดถึงนะ
ใช่ เพราะว่าเราเพิ่งมือใหม่
ว่า ถ้าใครพอมี basic อยู่บ้างก็พอเล่นได้พูดถึงสนามนี้ถือว่าใช้ได้เลย แต่ถ้ามือใหม่เลยก็คงจะ ได้วิ่งอยู่
อันนี้
พื้นที่กว้างมีวิ่ง
อันนี้แค่วันวันเดียวเรามันโดดนี่ไม่ได้เขาต้องวิ่งวิ่งวิ่งแบบ นี่ อันนี้วันเดียวแม่งมันจะมาผัดผลมันก็เกินคนแล้วพี่น้อง
ต้องมี safety นะครับ
เออ อ่ะ ก็เดี๋ยว เล่นไปเรื่อยๆนะ
เล่นไปเรื่อยกัน
เออคงจบคลิปแค่นี้แหละ
โอเคครับ
ได้หลายแผลแล้ว
โอเค
ได้หลายหลายช้ำเออบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะครับเพื่อนๆ ครับสวัสดีครับ
เนี่ยโค้ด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 นะครับผม <laughs> บายบาย บายครับ